สวัสดีค่ะ แม่แม่จังมาอีกแล้วค่ะทุกคนจ้าแม่จังจะพามาเฮ็ดแจ่วน้ำพริกเนาะน้ำพริกปลาทูจ้ะปลาทูที่เฮ็ดเองหั่นล่ะค่ะปลาทูทำเองไว้กินไม่หมดแล้วก็แช่เย็นไว้เนาะแซ่บจ้ะแม่จังกินไปหลายตัวแล้ว อร่อยมากค่ะทำเองค่ะมันสดนะคะ เนื้อจะหวานมากแม่จังมีแต่พริกแม่จังก็จะใส่พริกพริกย่างนะคะทุกคนเนาะ มีแต่พริกซื่อๆค่ะคนนี้มีอย่างกับใส่นะคะพริกหอมกระเทียมอะไรแม่จังไม่มีเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนจะ ย่างไม่ไหม้ค่ะ อันนี้แม่จังจะย่างแล้วเนาะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเด้อค่ะเด้อ เนื้อเนื้อเนื้อนี่ค่ะ อร่อยมากจ้ะแซ่บเลยค่ะปลาทูทำเองอร่อยอร่อย บ่เข้มหลายค่ะทุกคน อืม ก้างเนาะเดี๋ยวค่อยเอาออกเนาะ นะ มันเป็นน้ำพริก เจียวเจียวแห้งเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นป่นนะคะเนาะ คันป่นต้องใส่น้ำเนาะค่ะบ้านแม่จังเนาะบ้านแม่จังห้องเนาะคันคันป่นต้องใส่น้ำนี่เป็นแจ่วเนาะค่ะเนาะทุกคน นี่ บอกเลยค่ะ อืม เห็นไหมคะ ก้างมันออกสักหน่อยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวตำให้ก้างมันฟูเนาะค่ะเนาะนี่ ตัวเดียวพอแล้วค่ะ ตัวเดียวก็จะอิ่มแล้วล่ะจ้ะ ตำ ตัวใหญ่ด้วยค่ะทุกคนค่ะมันตัวใหญ่มาก อือหืออันนี้ก้างก้างมันฟูออกมาเราก็สามารถเก็บออกได้ค่ะเนาะ อืม แม่จังจะเหยาะอันนี้ค่ะเหยาะอะไรนะ เหยาะปลาร้าจักหน่อยนะคะเนาะก้นจะ เหยาะปลาร้าเพราะว่ามันจะเค็มปลาแรมปลาแรมแล้วเนาะปลาทูที่เราทำเนาะ ใส่หอมสักหน่อย นี่จ้ะหอมเลยค่ะ บ่มีอันผักชีผักนั่นค่ะทุกคนมีอะไรก็ใส่ตาม ตามมีตามเกิดเนาะค่ะเนาะ อืมจ้า ก็เห็ดใส่เห็ดใส่เห็ดสิแซ่บเลยนะคะเนาะเพราะว่านี่ซุปไปแล้วเห็ดจ้ะ ทำมันนี้กินแต่ อันนี้เนาะ แจ่วใส่เห็ดอร่อยนะ ทำง่ายๆค่ะนี่ค่ะ อันแม่จังจะชิมมันก่อนเขาจะเหยาะยำปลาร้าเนาะทุกคนเนาะ โอ้ก้างมันเลยค่ะต้องเอาออกเนาะ ก็ใจบ่ดีเมื่อกี้นี่ก้างเขาก็สิหลายแน่เนาะ ไม่เป็นไรกินเองค่ะ อืมมันนัวแล้วค่ะทุกคนจะใส่ปลาร้าอีกสักนิดนึงก็พอแล้ว อืม แม่ทำแม่จังเฮ็ดอันปลาทูพอดีแซ่บมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆไม่ได้โม้ <laughs> ลองทำดูค่ะ มันบ่ขี้คร้านให้กินดีค่ะ มันซื้อแบบแช่แข็งก็สิมาฮอดเฮาค่ะทุกคนปลาทูน่ะแช่จนเนื้อมันอันนั้นหมดแล้วนะง่ายๆค่ะได้แล้วค่ะมาค่ะแจ่วปลาทูแบบสูตรแม่มาจังเองจ้าแม่จังให้จังสีนะแล้วแม่จังจะเอาลงจานเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นหัวมัน หัวมันก็อร่อยเนาะหัวมันแซ่บๆเลยค่ะทุกคนจ้ะแม่จังจะเอาหัวมันไว้แต่ใจนี่ค่ะ วันนี้กินแจ่วแล้วค่ะ เมนูบ้านๆเลยค่ะ ไม่ได้กินโดนแล้ววะแจ่วปลาทูน้ำพริกปลาทูเนาะนี่จ้ะน้ำพริกปลาทูแซ่บๆแล้วค่ะเห็นไหมน่าจะอร่อยอยู่นะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น้ำพริกปลาทูหรือว่าแจ่วนะคะเนาะมันไม่จริงแจ่วปลาทูเนาะค่ะนะทุกคนจ้ะนี่จ้าพอแล้วค่ะนี่หัวมันเอาไปกินนะคะ ขอบคุณนะคะกินนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ